สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดดิสโตชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนครับเราก็มีข่าวสารในรอบสัปดาห์นะครับมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ ข่าวแรกนะครับเรียกว่าไม่ต้องรอกันนานนะครับสำหรับสเปคเครื่องของเกม Fighting ภาคล่าสุดอย่าง Street Fighter V นะครับซึ่งรายละเอียดของสเปคเครื่องครับก็เผยมาแล้วนะครับและมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ จากสเปคนี้นะครับถือว่าไม่แรงมากนะครับและเป็นมาตรฐานของเกมที่ใช้ Engine Unreal สี่ ด้วยนะครับและยังสามารถเล่นข้ามระบบระหว่าง PlayStation สี่ และ พี ซี ได้อีกด้วยนะฮะและนอกจากนั้นนะครับในงาน Tokyo Game Show สองพันสิบห้า ที่ผ่านมานะครับทาง Capcom ก็แนะนำระบบใหม่ที่นำมาใช้ในเกมนี้นั่นก็คือ Capcom Fighting Network นะครับซึ่งระบบนี้จะช่วยให้ผู้เล่นสามารถวิเคราะห์แผนการเล่นและวางกลยุทธ์วิธีการต่อสู้กับคู่ต่อสู้คนอื่นๆในโลกออนไลน์ได้มากขึ้นนะฮะเพราะตัวระบบจะเผยสถิติทุกอย่างของผู้เล่นออกมาในรูปแบบที่เข้าใจง่ายและครบถ้วนนะครับและยังสามารถหาดู replay ที่ผู้เล่นคนนั้นนะครับเล่นในโหมดออนไลน์มาศึกษาดูได้อีกด้วยนะครับเชื่อได้เลยว่า Street Fighter V นะครับจะเป็นเกมต่อสู้ที่ครบถ้วนทั้งในงานแข่งและการเล่นสนุกๆในบ้านแน่นอนครับผม ข่าวต่อไปข่าวนี้เนี่ยจะเป็นข่าวดีสุดๆสำหรับผู้ที่รอคอยเกม เอฟ พี เอส จากโลก Star Wars อย่าง Star Wars Battlefront ในบ้านเราอย่างแน่นอนนะครับ เพราะทาง อี เอ ก็ได้ยืนยันมาเรียบร้อยนะครับว่าตัวเกมจะใช้การเชื่อมต่อแบบ Dedicated Server นะครับหรือการเชื่อมต่อระบบกับเซิร์ฟเวอร์กลางนั่นเองนะฮะซึ่งระบบนี้เรียกได้ว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นในแถบบ้านเราอย่างมากนะครับเพราะจะเสถียรกว่าการเชื่อมต่อแบบ Peer to Peer นะครับนอกจากนั้นทางทีมงาน DICE นะครับก็ให้เหตุผลเพิ่มเติมว่าการสร้างห้องเล่นเกม Multiplayer ของพวกเขานั้นการที่ยังคงใช้ระบบ Dedicated Server นะครับยังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอยู่นั่นเองนะครับได้ยินแบบนี้แล้วนะครับแฟนๆเกมนี้ก็น่าจะยิ้มได้อย่างแน่นอนนะครับผม ข่าวต่อไปนะครับทำเอาอึ้งกันต่อระลอกสองนะฮะสำหรับเกมใหม่ในโลกของ Resident Evil หรือผีชีวะที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับหลังจากที่เปิดตัวเกมใหม่ในชื่อว่า Umbrella Corps กันไปก่อนหน้างานที่ Tokyo Game Show จะเริ่มนะครับล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าความพิลึกนี้จะไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะครับเพราะ Capcom เปิดเผยว่าเกมในภาคนี้นั้นจะไม่มีโหมดแคมเปญหรือเนื้อเรื่องให้เล่นนะครับเพียงแต่เซตเนื้อเรื่องในเกมไว้หลวมๆว่าตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องหลังจากภาคหกนะครับและองค์กร Umbrella เองก็ไม่มีตัวตนอีกต่อไปแล้วนะครับแต่จะเป็นการลงไปสำรวจหน่วยทดลองที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับและกำจัดสิ่งที่ค้างคาอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับฟังแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเกมในภาคนี้จะไปรอดหรือเปล่านะครับก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปในปีหน้านะครับบนระบบ PlayStation สี่ และ พี ซี ครับผม ครับปิดท้ายนะครับวางจำหน่ายไปได้สักพักใหญ่นะครับสำหรับเกม Final Fantasy Type ศูนย์ บนเครื่อง PlayStation สี่ และ พี ซี ที่ทำออกมาได้ไม่เลวทีเดียวนะครับและดูเหมือนว่าการต่อยอดของเกมภาคนี้จะยังไม่จบง่ายๆนะครับเพราะจากงาน Tokyo Game Show สองพันสิบห้า ที่ผ่านมานั้นทาง Square Enix นะครับก็ได้ประกาศภาคใหม่ของเกมนี้บนเครื่องมือถืออย่าง Final Fantasy Type ศูนย์ Online มาแล้วนะครับโดยตัวเกมจะมาในรูปแบบ อาร์ พี จี บนมือถือแบบออนไลน์เต็มตัวนะครับที่พัฒนาเพิ่มเติมมาจากภาคอากิโตะที่เคยเปิดให้บริการไปก่อนหน้านี้นะครับโดยจากที่เห็นนั้นก็ถือว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับตัวเกมจะเปิดให้บริการในประเทศญี่ปุ่นนะครับช่วงต้นปี สองพันสิบหก นี้นะครับส่วนแบบ Worldwide นั้นก็คงต้องรอกันไปอีกสักพักหนึ่งนะฮะ และนี่ก็คือข่าวสารในวงการเกมที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตได้ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS Devil May Cry เป็นหนึ่งในเกมที่เคยถูกวางให้เป็นหนึ่งในภาคต่อของเกมในซีรีส์ Resident Evil โดยมีตัวเอกเป็นชายผมขาว และศัตรูในเกมจะถูกอ้างอิงจากข้อมูลแนววิทยาศาสตร์ แต่สุดท้ายก็ถูกยกเลิกไปก่อนที่ทีมงาน Capcom จะนำข้อมูลและพล็อตเรื่องนี้มาดัดแปลงกลายเป็นเกมใหม่ที่มีเอกลักษณ์ของตนเองนะครับ และได้รับความนิยมอย่างมากในที่สุด
No, God! No, God, please, no! No!
Umbrella Corps.
No!